PCX สตาร์ทติดบิดบิดบิดไม่ไปเป็นอะไรมาดูกัน <laughs> อาการประมาณนี้ เอา <laughs> มันบิดไป แต่ มันต้องบิดเป็นครึ่งคันเร่งอะถึงรถจะไปฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเช็คกันดู ถอดออกมามีคราบน้ำมันเครื่องเต็มเลย <laughs> ดูใกล้ๆนะ นะ นี่เราจะถอดมาเช็คดู ดูที่ฝาเครื่องนะครับเยิ้มๆฉ่ำๆกันเลยนะครับน้ำมันเครื่อง <laughs> ดูที่แกน ขับหลัง ซีลรั่วนะครับข้างหน้าก็ ประมาณนี้ นี่ไง น็อตสกัดมาเยงอีกแล้วครับท่าน <laughs> คลัตช์ หมดเลยนะครับใช้ดี ใช้ทน จนลูกบวช <laughs> หมดนะครับถึงเหล็กแล้ว ก็ ชามหลัง ส่วนสายพาน ก็ต้องใช้ไปก่อนไม่งั้นงบ มันจะเยอะเกินไปโอเคเดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วเปลี่ยนของกันก่อน เรียบร้อยได้อะไรมาแล้ว <laughs> มีชามครอบหรือชามคลัตช์นอก คลัตช์ก้อนหลังแล้วก็ลูกยางพร้อมด้วย ซีล2ตัว มาดูกัน ทีนี้ซีลมันรั่วด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นซีลข้อ ซีลหลังซีลหน้าซีลหลัง2ตัวพร้อมด้วยลูกยาง ลูกยางคลัตช์ทั้งหมดนี้100 กว่าบาท ตัวก้อนคลัตช์ ก็ ตัวก้อนคลัตช์อาจจะแพงตัวก้อนคลัตช์อ่ะ900 กว่าบาท มันไม่ตรงกับรุ่นอื่นนะ นี่แล้ว ตัวชาม นี้400 กว่า นะ เพราะอันนี้ มันสึกไปเยอะแล้วเห็นไหม ฉะนั้นอันนี้พันต้นๆนะเดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วน เนี่ยก็ล้างเตรียมไปแล้ว อันนี้ก็อัดจาบีเรียบร้อยแล้วอันนี้ชามสไลด์ยังดีนะครับเห็นไหมมันจะไม่ขลุกขลิกเหมือนอันนัวไม่ก็แก๊กอะ <laughs> แล้วสายพานก็ยังได้อยู่ทีนี้งบเขา ถามว่ามันก็เริ่มแล้วแหละแต่ลูกค้าบอกเอาชุดนี้ให้ได้ใช้ก่อน มีก็ค่าของ1,000 กว่าบาทนะแล้วก็ล้างให้เรียบร้อยในแคร้ง นะเดี๋ยวก็เตรียมประกอบฉะนั้น วิธีประกอบอ่ะ ก็คลิปก่อนก็เพิ่งลงไปเดี๋ยวจะเบื่อกันนะมันจะช้า <laughs> เดี๋ยวประกอบแล้วก็ลองขี่ดูเลยว่าดีกว่าเดิมไหม อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปขี่กันดูว่าจะดีกว่าเดิมไหม <laughs> ไป <laughs> โอเค ก็บิดดีกว่าเดิมแต่ คือตามงบนะว่าจริงถ้าชุดหน้าเปลี่ยนด้วยมันก็จะ smooth กว่า คันนี้ชามสไลด์ยังดีกว่าคันก่อนหน้า นะทำไมถึงผมไม่ถ่ายตอนประกอบเพราะว่าถ่ายไปแล้วนะแค่ให้ดูว่าคันนู้นชุดหน้าอันนี้ชุดหลัง จบที่อะไรค่าของก็เหมือนที่บอกว่าตกอยู่1,000 กว่าบาทแล้วก็ล้างแบบนี้ ชุดข้างแบบนี้400เหมือนเดิมแพงไม่แพงค่าแรง400 <laughs> ก็เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืมมาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ